หยุดก่อนครับถ้าเกิดว่าหน้าบ้านของคุณหันทางทิศตะวันตกเฉียงใต้บ้านหลังนี้นะครับเป็นบ้านที่หันหน้าทางทิศธาตุดินเป็นทิศความปรารถนาก็คือมุมความรักคนที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับจะรวยจะจนเนี่ย ความรักเป็นเรื่องใหญ่นะครับถ้าเกิดว่าความรักมีปัญหา ก็ฐานะยากจนเลยแต่ถ้าเกิดว่าช่วงไหนที่แบบว่าความรักมันดีการเงินการทองก็จะ รุ่งเรืองร่ำรวยนะครับคนที่อยู่บ้านหลังนี้ จึงต้องให้น้ำหนักนะครับในเรื่องของการดูแลความรักให้ดีนะครับไม่อย่างนั้นเราจะแย่ถามว่าแล้วคนโสดล่ะคนโสดก็คือสำหรับคนอยู่บ้านหลังนี้นะคนโสดจะรวยช้ามากแต่ถ้าเกิดว่าเรามีความรักอยู่เรื่อยๆนะครับมันจะดีขึ้นทีนี้วิธีการส่งเสริมในเรื่องความรักนะครับของบ้านหลังนี้นะหรือว่าเสริมฮวงจุ้ยบ้านหลังนี้เพื่อกระตุ้นการเงิน ก็ให้วางพรมเช็ดเท้าสีเหลืองหรือสีแดงนะครับแล้วก็ห้องโถงควรจะต้องมีรูปที่สื่อถึงความรัก